สวัสดีทุกท่านครับ บูวีริชนะครับร้านพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับ วันนี้ก็มีคลิปสั้นๆนะครับมาให้ได้ชมกันนะครับก็เป็นพระเครื่องหนึ่งรุ่นนะครับเรียกว่าเหรียญหล่อไตรมาสรวยทันใจเนื้อทองทิพย์นะครับ ตอนนี้เนี่ยณปัจจุบันวันนี้เลยเนี่ยผมเองเนี่ยมีด้วยกันอยู่4องค์นะครับ จำนวนการจัดสร้างนะครับของรุ่นนี้นะครับ999องค์นะครับ จัดสร้างในปี 2543 วัดป่าหนองหล่มจังหวัดสระแก้ว ในรุ่นพิธีไตรมาสรวยทันใจนะครับ ซึ่งเป็น เหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยว่า พระเครื่องหลวงปู่หมุนเป็นที่นิยมทุกรุ่นนะครับทุกรุ่นที่ เพื่อนๆได้เจอมาหรือว่าได้ยินมาเนี่ยต้องบอกเลยว่า เป็นพระเครื่องที่มีประสบการณ์นะครับแล้วก็มีความต้องการเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งพระเครื่องหลวงปู่หมุนเนี่ยจำนวนการจัดสร้างเนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยมีไม่มากนะครับ หรือว่าบางรุ่นเนี่ยหลักสิบเท่านั้นนะครับ ทำให้ ความต้องการเนี่ยไม่เพียงพอต่อต้องบอกว่าไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับเพราะว่าจำนวนพระที่น้อยเนี่ยแต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ยมีความต้องการมากกว่านะครับก็ทำให้ราคาเนี่ย แพงหรือว่ามีมูลค่าที่สูงขึ้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับความหายากง่ายแล้วก็สภาพนะครับสภาพยิ่งสวยนะครับ รุ่นที่หายากด้วยจัดสร้างน้อยด้วยเนี่ย ก็จะได้รับความนิยมแล้วก็จะทำให้มูลค่าเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อนๆที่มาเก็บใหม่นะปัจจุบันตอนนี้เนี่ยผมแนะนำว่าสามารถที่จะเก็บได้เลยนะครับไม่ต้องรอนะครับเพราะว่าการที่เราพร้อมเมื่อไหร่นั่นก็สามารถที่จะเก็บได้เลยนะครับ สภาวะที่จะมีราคาขึ้นหรือราคาลงเนี่ยก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งหรือว่าระยะสั้นๆช่วงหนึ่งเท่านั้นนะฮะแต่ว่าถ้าท่านใดพร้อมหรือเจอพระที่ถูกใจก็สามารถเช่าหาได้เลยนะครับ ผมเองก็ไม่ได้ต่างจากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมเองเนี่ยซื้อทุกวันทุกช่วงเวลานะครับขึ้นผมก็ซื้อตามขึ้นลง ผมก็ซื้อตามลงต้องบอกว่า พระเนี่ยผมเองเนี่ย ไม่ได้ต่างจากเพื่อนๆและพี่ๆเลยนะครับซื้อทุกเวลานะครับเพียงแต่ว่าบางจังหวะ พระเครื่องอาจจะมีมูลค่าสูงในบางรุ่นในบางเวลานะครับหรือว่าบางเวลา ในบางรุ่นอาจจะราคาลงนะครับก็ เป็นไปได้นะครับพระ หรือว่าของสะสมทุกๆอย่าง ถ้าขึ้นอย่างเดียวไม่มีลงไม่มีทรง ก็ อาจจะไม่เคยเห็นนะครับหรือว่าอาจจะเป็นไปได้ยากนะครับทุกอย่างนะครับมีขึ้นมีลงนะครับเราก็ เช่าหาตามกำลังนะครับแต่ถ้าท่านใดต้องการเก็บพระในลักษณะที่เรียกว่าลงทุนนะครับชนะแน่ๆก็ต้องบอกว่าเก็บพระที่สวยนะครับแล้วก็พระที่เรียกว่าเป็นหลักยอดนิยมใช้เวลาเก็บในระยะเวลาหนึ่งนะครับก็ มีกำไรแน่นอนนะครับหลายๆรุ่นวันนี้มาถึงหลักหมื่นหลายๆรุ่นมาถึงหลักแสนหลักล้าน ไม่ใช่แค่เวลาวันสองวันนะครับใช้เวลาเป็นปีนะครับ ก็จะมีเรื่องราวของแต่ละช่วงแต่ละปีแต่ละจังหวะนะครับมีขึ้นมีลงก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับเก็บพระอย่างมีความสุขนะครับดูพระ ให้มีความสุขแล้วก็เลือกเก็บในรุ่นที่เราชอบ วันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามคลิปผมมาโดยตลอดขอบคุณมากครับสวัสดีครับ